สวยขนาดนี้ใครก็ต้องอยากไปแหละ แต่มันหาข้อมูลยากอยู่นะสำหรับเราที่ไปมาแล้วเราอยากจะมาบอกต่อ วิธีการขับรถจากโตเกียวไปคามิโคจิพร้อมกับทิปอื่นๆที่มันเหมือนจะง่ายแต่มันยากว่ะ อย่างเช่นถ้า search ใน Google Map ว่าโตเกียวไปคามิโคจิไม่ได้นะ เพราะมันจะไม่ขึ้นอะไรมาให้ พร้อมแล้วมาเดินทางไปคามิโคจิด้วยกันเลย คามิโคจิเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขาแล้วได้รับการขนานนามว่าเป็นยอดเขาแอลป์ของญี่ปุ่นเลย แล้วที่สำคัญคือเขาไม่ได้เปิดให้เข้าชมตลอดทั้งปีนะ ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงปลายเมษายนไปจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายนเท่านั้น เพราะว่าพอเข้าฤดูหนาวของเขาแล้วเนี่ยหิมะมันจะหนาถนนแถวนั้นต้องปิดตัวลง และที่สำคัญคามิโคจิอยู่ภายใต้เขตอุทยานแห่งชาติแล้วก็มันมีสัตว์ป่าเยอะมากทำให้เขาจำกัดการเข้าของรถยนต์ส่วนตัวเพื่อลดมลภาวะทางเสียงหรือทางอากาศ ซึ่งก็แปลว่าต่อให้ขับรถไปเองก็ไปไม่ถึงคามิโคจินะ จะต้องนั่งบัสต่อด้วย ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากการเช่ารถขับกันก่อน เราทำการเช่ากับ Toyota Rent a Car
เช่ารถครับ มาเอารถที่โตโยต้าเรนท์อะคาร์
โดยส่วนใหญ่แล้วที่เช่ารถจะอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าเพื่อความสะดวกสบายอยู่แล้ว เราก็เลยนั่งรถไฟฟ้าจากโรงแรมไปรับรถได้เลยสบายมาก และนี่ก็คือสิ่งที่ต้องรู้ก่อนจะเช่ารถไปคามิโคจิ
จองไว้ก่อนวันหนึ่งค่ะ ก่อนเดินทาง สดๆร้อนๆเลยค่ะ เพราะทริปไฟไหม้ค่ะวันเนี้ย
อย่างแรกเลยญี่ปุ่นยังต้องใช้ใบขับขี่สากลอยู่เพราะฉะนั้นก่อนเดินทางออกมาจากไทยอย่าลืมไปทำใบขับขี่สากลมาด้วยแล้วก็อย่าลืมพกใบขับขี่ไว้ตลอดเวลาด้วยเพราะว่าเผื่อว่าจะโดนตำรวจเรียกเหมือนเราอะขับรถกันมาเที่ยวที่ญี่ปุ่นประมาณ6ครั้งแล้วแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่โดนตำรวจสุ่มเรียกเฉยเลยอย่าประมาททิ้งใบขับขี่ไว้ในกระเป๋าเดินทางนะพกไปด้วยเสมอ
มีประสบการณ์โดนตำรวจเรียกจับครั้งแรก แต่ว่าเขาอะคือแบบพอหลุดไฟแดงมาใช่ป่ะเขาก็พูดหลังรถพูดประกาศออกมาเหมือนคงพูดให้หยุดมั้ง เราเลี้ยวเข้ามาในปั๊มพอดีเราก็เลยหยุดใช่ป่ะตำรวจก็เดินมาบอกว่าเป็นตำรวจญี่ปุ่น แล้วก็ขอดูพาสปอร์ตกับ license ซึ่งเราเสือกลืม international license ไว้ในกระเป๋าเดินทางที่โรงแรม เขาก็บอกโอเคไม่เป็นไรเช็คแล้วโอเค แต่ว่าเขาถ่ายรูปไปนะ เดี๋ยวต้องคอยดูว่าเมื่อกี้คือทำผิดอะไรหรือเปล่าทำไมถึงโดนตำรวจเรียกก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ
อย่างที่2คือก่อนออกจากที่เช่ารถคุยกับพนักงานก่อนว่าให้เขาช่วยเปลี่ยนระบบนำทาง Navigator เป็นภาษาอังกฤษ เราเคยงมเปลี่ยนกันเองคือกว่าจะกดภาษาญี่ปุ่นถูกอะกดไม่ถูกบอกเลยว่าพนักงานช่วยจะสะดวกที่สุด และอย่างสุดท้ายอย่าลืมขอบัตรทางด่วนที่เรียกว่าการ์ด ETC กับที่เช่ารถด้วย เพราะมันจะทำให้ขับรถผ่านทางด่วนได้เหมือนมี Easy Pass บ้านเราเลยแล้วยอดที่ใช้จ่ายทั้งหมดมันก็จะถูกเก็บไว้ในการ์ดแล้วก็ไปคำนวณตอนคืนรถอีกที ระยะทางในการขับรถทั้งหมดประมาณ 250 กิโลเมตรจากโตเกียวไปคามิโคจินะ โดยเราขับไปตามทางที่ Google Map แนะนำก็จะขึ้นทางด่วนไปใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง แต่ถ้าใครอยากเลี่ยงทางด่วนก็ดูเหมือนจะทำได้ แต่ระยะทางจะนานกว่ามากอ้อมกว่ามากอาจจะขึ้นไปถึง 7-8 ชั่วโมงได้เลย ตอนขากลับไปเราไม่ได้แวะพักที่ไหนกันเลยเพราะว่าเราออกเดินทางกันแต่เช้าเพื่อที่จะได้เริ่มเดินป่าคามิโกจิช่วงบ่ายก็เลยต้องขับรถยิงยาวไปเลยแวะแค่สถานที่พักบนทางด่วนเท่านั้นส่วนขากลับเราก็แวะเมืองนิโกะกันซึ่งจริงๆแล้วถือว่าออกนอกเส้นทางโตเกียวคามิโกจิไปหน่อยแต่สำหรับใครที่อยากแวะพักตามเส้นทางก็มีจุดที่น่าสนใจดังต่อไปนี้โคฟูเนี่ยมีวิวภูเขาไฟฟูจิแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆเมืองนี้ยังดังเรื่องอูด้งเส้นหนาในซุมิโซะอีกด้วยหรือจะแวะที่
ก็เลย หรือ
Lake ซูวะที่เป็นทะเลสาบวิวสวยเต็มไปด้วยภูเขาแล้วก็เมืองเนี้ยมีบ่อน้ำร้อนเรียวกังบ่อน้ำร้อนให้หรือจะแวะที่มัตสึโมโตะเมืองดังอยู่แล้วที่มีถนนเก่าแก่พร้อมกับปราสาทชื่อดังอย่างปราสาทมัตสึโมโตะ
แล้ว
อย่างที่เล่าให้ฟังไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถส่วนตัวมันเข้าไม่ถึงคามิโกจิเว้ยเพราะฉะนั้นจะต้องจอดที่ที่จอดรถก่อนเวลาเราขับออกมาจากโตเกียวก็ขอให้
เพราะ โดยเวลา
search เป็นสถานที่จอดรถอย่างสวันโด Parking Lot หรือฮิรายูโอตากิ
หรือ
Parking Lot ได้เลยลานจอดรถอะมีหลายที่นะแต่ว่ารถก็เยอะมากเช่นกันแต่ว่าเราก็ดันไปวันเสาร์ด้วยแหละ
ลาน
4 ชั่วโมงครึ่งจากโตเกียวอุเอโนะมาเนี่ย4 ชั่วโมงครึ่งถึง นี่ไม่รวมเวลาจอดรถเบรกนะ ก็น่าจะเบ็ดเสร็จประมาณ 5 ชั่วโมงกว่าๆก็โอเคครับ อากาศดี แต่แดดแรง
แต่แดดแรง
ประมาณ 25 26 ประมาณเนี้ยแล้วลานจอดรถเขาค่อนข้างกว้างอยู่ใช่เดี๋ยวไปจ่ายเงินแล้วเดี๋ยวซื้อตั๋วรถบัสขึ้นไปข้างบน
โดยค่าที่จอดรถจะอยู่ที่ประมาณวันละ700เยนหลังจากนั้นเราก็ต้องเดินไปซื้อตั๋วขึ้นรถบัสกันราคาอยู่ที่ 2,400 เยนสำหรับตั๋วไปกลับและนี่คือสิ่งที่ต้องรู้ในการขับรถมาคามิโกจิสิ่งแรกก็คือพอออกนอกโตเกียวมาเรื่อยๆมันก็จะเป็นชนบทขึ้นเรื่อยๆเว้ยอย่าลืมเติมน้ำมันไว้ก่อนถ้าผ่านเมือง
ปกติมัน3 ชั่วโมงกว่าๆวันนี้เมื่อเช้าเช็ค4 ชั่วโมง 21 นาทีก็เพิ่มขึ้นมา
ขณะนี้เป็นเวลา
6 โมงครึ่ง
6:20 อ่ะ6:30
6 โมงครึ่งครับ
แต่ว่าวันเสาร์ไง
ใช่ คนน่าจะออกไปกันเยอะละไม่เป็นไรก็ดี มีเพื่อนอยู่บนถนน
สำหรับการขับรถออกมาจากโตเกียวถ้าใครไปตรงกับวันเสาร์อาทิตย์เหมือนเราให้เช็คการจราจรให้ดีและอย่างสุดท้ายเนื่องจากการเดินทางก็ใช้เวลาประมาณครึ่งวันแล้วยังไม่รวมการเดินป่าในคามิโกจิขนาดเราที่เลือกเส้นทางวนครบลูปนะแต่ว่าไม่ได้นอนค้างบนภูเขาก็ยังใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 3-5 ชั่วโมงมันขึ้นกับความตาต่องยอนของคนเดินนะอย่างเราเดินถ่ายรูปไปเรื่อยอะไรเรื่อยก็ประมาณเกือบ5ชั่วโมงได้ก็เลยคิดว่ายังไงก็ต้องนอนแถวนั้นแน่นอนภายในคามิโกจิเองมีที่พักหลายแห่งมากเลยนี่คือเราถ่ายรูปให้ดูว่าที่พักที่ไหนบ้างหน้าตาเป็นยังไงบ้างคือมันดูดีมากเว้ยแต่ว่าเต็มเร็วมากเราจองแล้วคือ2เดือนล่วงหน้าไม่ทันต้องจองล่วงหน้ายาวๆหน่อยโดยเฉพาะถ้าใครไปช่วงใบไม้เปลี่ยนสีแถวปลายเดือนตุลาคมมันจะเต็มเร็วมากแต่วิวดูดิมันคงแบบตื่นมากับวิวแบบนี้โคตรดีอะแต่การนอนพักนอกคามิโกจิมันก็ดีเหมือนกันนะคือเราคิดว่าราคามันถูกกว่าตัวเลือกก็มีเยอะกว่าแล้วก็เมืองแถวเนี้ยมีที่พักที่มีออนเซ็นจากบ่อน้ำร้อนเต็มไปหมดเลยเราพักกันที่นี่เราประทับใจมากเพราะว่าเป็นเรียวกังที่เล็กๆแล้วมันได้
ก็เลย นี่ รา
feel เหมือนมาบ้านคนญี่ปุ่นคนเสิร์ฟก็คือมีคุณยายท่านหนึ่งแล้วก็คุณป้าคนหนึ่งช่วยกันคอยดูแลทำทุกอย่างตั้งแต่ต้อนรับยันเสิร์ฟทิปข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือเช็คตารางเวลารถ shuttle bus ออกจากคามิโกจิรอบสุดท้ายให้ดีเพราะเราเจอมากับตัวแล้วว่าดูป้ายแล้วว่าเข้าใจว่ามันเป็นเวลาหนึ่งแต่ว่าคุณพนักงานอ่ะเขาบอกให้เราดูอีกช่องหนึ่งเหมือนแบบอีกคอลัมน์หนึ่งแล้วสุดท้ายพอถึงเวลาจริงๆคุณพนักงานเขาบอกผิดเว้ยเราเกือบตกรถก็เลยคือถือเป็นการทรมานมากที่ต้องเดินแบบ แทบวิ่งอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะ
มาเที่ยวญี่ปุ่นก็ยังมีความยากลำบากเรื่องภาษาอยู่ดี เมื่อกี้คือตอนลงรถบัสอะคือเขามีภาษาอังกฤษพูดใช่ปะพูดว่าแบบ parking lot แบบสวันโดตรี คือแต่แทนที่จะพูดว่า3อะมันพูดว่าอะไรก็ไม่รู้อะแบบอ้าวแล้วใช่สวันโดของเราเปล่าวะเพื่อนพูดอะไรอังกฤษผสมกับญี่ปุ่นงงไปหมดแล้ว ก็คือยังงงทุกคนก็งง ก็ไม่มีใครกดออดนะแต่เขารู้ไงว่าทุกคนมานี่
สำหรับสิ่งที่ห้ามพลาดจะต้องพกไปคามิโคจิด้วยแล้วก็เส้นทางในการเดินคามิโคจิหรือสิ่งอื่นๆที่ต้องรู้ก่อนไปเดี๋ยวอาทิตย์ต่อๆไปเราจะมาเล่าให้ฟังกันต่อ